แบ่งกันกินนะครับ
กระเป๋าใส่ทองอะไร20 โล
มันจะเม็ด
นี่ครับ
คนละอย่างครับ
โอ้เม็ดจูน
เม็ดใหญ่ เม็ดจุนจะใหญ่ครับ
เม็ดจูนครับอันนี้นี่คนละอย่างกันเลยนะครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งอู้นี่ครับ ของแท้ครับพี่น้อง
ความแซ่บนี่คนละแบบเด้อผมว่า
โอ้ดีใจหลายครับที่บ่าวน้อยเพิ่นเอามาให้ครับ
แล้ว แต่คนมักครับ
นี่ครับเมืองแต่หน่วยครับ
เปรียบเทียบใส่กัน <laughs> คนละไส้เลยครับ
พีกันแห้ง พีกันแห้งครับพี่น้องครับ อันนี้เดลีแม่นบ่
ครับเดลีครับ
ที่ว่าตัดเอายอดมันไปขายแม่นบ่เพิ่นบ่าวน้อย
ครับ แม่นครับตัดยอด
อันนี้คือพันธุ์ที่เขาว่าแซ่บที่สุดครับ
เม็ดจูนครับ ครับคุณครับ
เขาว่าราชา
คุณครับ
ที่แนวข่อยมักแนวน่ะข่อยบ่มักดอก
น้ำนุ่มอุบลแนวมักมันมักแตงโมครับแตงโมก็ได้มาเก็บหน่วยครับ
มาทานครับโอเคครับโอ้แซ่บหลาย
สวัสดีครับ
你看他过了，
สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางกันดี
我看路我这个老人是啥矿在呢？
มาคัดอินทผลัมนะครับนี่ครับ พันเม็ดจูน
你是个问吧？
ผมก็จะคัดไปฝากเบ้าโชคครับเบ้าโชคคนสิกลับบ้านครับ
ใส่ฟ้าครอบ
มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของผมนะครับ พอดีเบ้าโชคคนโทรมาว่ามีอินทผลัมบ่นะครับก็ได้เอาไปให้พี่ๆน้องๆบ้านเฮา
สีไร
จิ้มเบิ่งนะครับนี่ครับ
สีฟ้า
ก็บ่ค่อยงามปานใดครับเพราะว่านี่ครับ อินทผลัมมันก็เอาไว้เกือบปีแล้วครับเก็บไว้เกือบปีแล้ว
สีฟ้าสมมุติเสียสีเหลืองใส่นะ
จาก นี่ก็กำลังจะสุกอีกแล้วครับ
สีแล้วกี่แล้วสีแล้ว
ก็เป็นปีแล้วครับผมว่าจะเอาจักไอ้
เอ้
ได้จัก 4-5 โลก็ดีครับเพราะได้ฝากเพิ่นนะครับ
没说到那么，
ก็มีอยู่2บล็อกครับนี่ ก็จะคัดเอาเนี่ยนะครับมาติดตามรับชมกันครับ
啊，我那个那没没来，นี่ ให้มันเยอะหมดแล้วน้องนายว่าหลักซัดเลยประคองเนาะ
พอได้อยู่ครับพอได้อยู่
เรียกเรียนโอ้ยไปเลย
ลงกล้องเลยครับ
我不要不在，哦，是说发的了，我会跟说是啥子？干的啥？我是要说啥不是啊？我是要说啥子？
ก็จะมีฝุ่นจักหน่อยแหละครับเพราะว่าเก็บไว้โดนนะครับ
你说你这个也是很个，
นี่ก็จะเป็นพันธุ์เม็ดจูนนะครับก็จะหน่วยใหญ่จักหน่อยครับ
那是我不理เขากำออกชีวิตถูกำออกนี่กำไม่ช่วยตายเลย
เม็ดจูนนี่จะใหญ่กว่า ทุกพันธุ์นะครับสำหรับอินทผลัม
บ้านเขาเรียกเขาร้อนเหรอ
หวานครับพันธุ์นี่
พันเดียวเมื่อวาน
หวานหอมครับ
อันนี้นอกแล้ว อันนี้บวกกับอะไรกับบ้านเรา แค่ละ
แต่กับรสชาติก็ยังแซ่บๆคือเอาเลยครับ เดี๋ยวผมจะซิมให้พี่ๆน้องๆเบิ่งครับด้วยนี่
มาเก่า
นี่ครับหวานคือเอาครับแซ่บคือเอาครับเพราะว่าตัวนี้มันแห้งนะครับนี่ แห้งเขาเก็บไว้แห้งนะครับนี่ครับเนื้อ งามเลยครับ ครับ ฉ่ำๆเลยครับยังฉ่ำๆคือเอาเลยครับ อาจจะเก็บให้ได้โดนนะครับวิธีการเก็บอินทผลัมเนี่ยครับ เราต้องไปแช่ใส่ ตู้เย็นไว้นะครับใส่ช่องฟิตก็ได้นะครับหรือว่าใส่ตู้ธรรมดาก็ได้ครับ เพิ่นจะอยู่ได้เป็นปี2ปีนะครับแต่ตัวนี้ มันบ่มีตู้ใส่นะครับผมก็เก็บไว้ในห้องอุณหภูมิในห้องซื่อๆนะครับมันก็ ถือว่ายังดีครับเหลือซ้ำนี้ครับ นะครับซิมกันครับพี่น้อง นะครับเม็ดเพิ่น ครับอยู่ มาเช็คตามมาเช็ค เช็ค
Tuh, tuh.
ตายิม ตายิม
Sweet, sweet.
<laughs> หวานนะครับเพิ่นว่าครับ แซ่บคือเอาครับ บ้านเฮาก็โลเป็นพันนะครับเนี่ย ในไงแบบนี้โลเป็นพันนะครับบ้านเฮา หวานหอมครับ งามครับพี่น้อง พันเม็ดจูนเม็ดใหญ่หวานหอมครับ ใหญ่ที่สุดครับพันนี้ครับ สำหรับบ้านเฮานี่ก็ถือว่าแพงนะครับพันนี่ ไปซื้อตามห้างตามหยังนะครับ เห็น FC เพิ่นว่าอยู่ทางไอ้ยุโรปนะครับ FC ว่า ซื้อกิน บ่แม่นถูกๆนะครับ สำหรับเม็ดจูนนะครับ นี่ครับ เช็ดฝุ่นออกแล้วก็งามๆ คือเก่าครับ เนื่องจากว่าเก็บไว้โดนนะครับ หลายเดือนนะครับ 4 เดือน 5 เดือน โอ้ หลายกว่าหั้นครับ เกือบปี เว้าผิดครับ เกือบปีแล้วครับ ถ้าเก็บไว้นี่ครับ ถ้าแช่เย็นไว้มันก็จะอยู่ได้โดนนะครับ สำหรับอินทผลัมพันธุ์กินสุกนะครับ บ่คือพันธุ์กินดิบนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่ว่าผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไปฝากบ่าวโชคนะครับ บัดนี้ครับ งามๆ ครับ งามคือเก่าครับ คนบ้านเฮาก็ราคาหลายบาทนะครับเนี่ย สำหรับอินทผลัมพันธุ์ที่ว่ากินผลสุกนะครับ เฮาไปแช่ตู้เย็นนะครับ เย็นๆ จักหน่อย จะแซ่บครับ กินแบบแซ่บเลยครับ แช่เย็นๆ จักหน่อย มันก็จะเช็ดฝุ่นเช็ดหยังออก ก็จะคัดออกนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะบ่เอาครับนี่ ตัวนี้บ่งามครับ บ่เอาครับนี่ เดี๋ยวบ่ค่อยงาม ก็พอกินได้อยู่ครับ พูดถึงว่าแต่ว่าถ้าเอาไปบ้านเฮามันก็บ่คุ้มค่านะครับ มันของหรือว่าของบ่งามปานใดนะครับ มันก็จะคัดเอาแต่ที่ว่างามๆ นะครับไป
ว่าแล้วอยู่บ่ครับ ถ่ายยูทูบนี่ครับ
ยังบ่แล้วอยู่ครับ ป๋าซิมบ่ ป๋าซิมบ่
สิส่งไปใส่นี่
ไอ้บ่าวโชค ป๋า บ่าวโชคเพิ่นสิกลับบ้านเด้ เอาซิมเบิ่งเนาะ เอาไปไว้ซิมเนาะ เอา อันนี้ก็กินได้อยู่ดอกนี่ก็ได้ แต่ว่ามันบ่งามเลยบ่เอาไป ก็ได้กล่องหนึ่งครับ หลายอยู่ครับพี่น้อง ประมาณ โอ้ ผมว่าประมาณ โอ้ 10 โลได้อยู่ครับ ได้ 10 โลอยู่นี่ครับ ชมกันครับ หลายครับพี่น้อง กะงามๆ ครับ นะครับ ผมจะใส่กล่องไป เดี๋ยวก็ให้บ่าวโชคเพิ่นไปแพ็คใหม่นะครับ ให้เพิ่นไปคัดเอาใหม่นะครับ ว่าเพิ่นจะแพ็คใส่แบบใด ผมจะใส่แบบนี้ให้เพิ่นก่อนครับ 10 โลครับ ไปบ้านเฮาก็ถือว่าโอเคแล้วครับ 10 โลก็คัดเอาแบบงามๆ นะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามรับชมตอนผมไปฝากบ่าวโชคเทื่อนึงนะครับ โอ้ พี่ครับ กระเทียมบ่าวโชคเก็บไว้หลายครับ กระเทียมหลายแฮงครับ หอม ฮอดแล้วครับ เพิ่งมาฮอดครับ สวัสดีครับ
มาไหนเนาะ
ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้ว
ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
เรียบมายามบ่าวโชค อันนี้ก็หนุ่มอุบลครับ
หนุ่มอุบล
เป็นหยังนะครับ โอ้ ซ่อมจักรยาน ว่าขอนแก่นนี่หยังเนาะครับ
ครับผม ครับผม
จักรยานใหม่เนาะ
เปลี่ยนคันเร่งใหม่
มื้อนี้ผมก็มาเยี่ยมมายามมาเล่นนำบ่าวโชคนะครับ
นี่ครับ ทั้งนี่แหละครับ
หอม
หลายครับ ทั้งบ่าวน้อยครับ
ทางผมบ่มีแล้วครับ หอมหัวแดง ป้า มันใหญ่เลยครับ หัวใหญ่ครับ บ่าวโชค
ใหญ่แล้วครับ อันนี้เพิ่นทดสอบเพิ่น เป็นหอมทดสอบเพื่อนเนาะครับเนาะ
ครับ เกือบโลครับหัวหนึ่ง
เครื่องโลละสองหัวนี่โลหนึ่งแหละครับ
ผมว่าอยู่ดอกสองหัวโลดอกมันใหญ่เนาะ
สองหัวโลครับใหญ่แห้ง
ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
ไปเอากับกิโลนึงพวกนี้เนาะ
ครับแต่ไปเอากับกิโลหนึ่งแล้วครับระยะทาง
ครับ <laughs> ระยะทางดิหอมอีกดิ
มื้อนี้มีของมาฝากสิครับมื้อนี้ได้ยินข่าวว่า
ก็ ผมก็ได้อินทผลัมแล้วครับฝากบ่าวโชคพอได้ไปฝากพี่ๆน้องๆบ้านเฮาอยู่ไทยพุ่นนะครับ
แม่นบ่โอ้ ครับแม่นครับบ่าวน้อยเพิ่นก็ใจดีปะซั่น
มีของกินนี่ปะไปเอาผมกันปะแตงโมก็มีครับแตงโมก็ได้ผมก็เอาแตงโมมานำ
มา
ทางนี้ก็มีเนาะแตงโมพอได้กินอยู่
มีอยู่ครับนี่ก็
ส่วนกระเทียมครับบ่าวโชคเก็บ
กระเทียมที่ เก็บนี่แหละครับ
พอดีแล้วครับ
พี่ๆน้องๆเขาก็
คนที่อยู่ต่อมันก็ได้กินเนาะบ่าวโชค
ครับได้กินก็สิคิดเห็นผมหน่อยนึงครับ ว่าโอ้พ่อใหญ่โชคเก็บไว้
<laughs> เก็บไว้ให้ โอ้นี่เดลีครับพันเดลี
พันเดลีหน่วยจะน้อยน้อยครับผม
ครับหน่อยๆหน่อย
ครับหน่วยก็จะน้อยๆครับแต่ว่าโอ้เสียบหลายครับพันนี้
เสียบอยู่ครับหวานหอมคือกันพันเดลีเอ้ยเอามาเบิ่งด้วยของผมอยู่หั่นน่ะพันในเม็ดจุน
นี่ครับ
เอามาใส่กันเบิ่งดู
ครับ
เอามาเปรียบเทียบให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งดูเม็ดจุนผมคัดได้เต็มที่แล้วได้ซ้ำนี่ละ
โอ้แซ่บ
<laughs>
โอ้ได้เป็นกล้องมันสิครับ
เกือบ10 โลอยู่ได้ผมว่า
โอ้ ผมจะเอาไปได้บ่บัดนี้
เอาได้สิกลับไปได้แล้วครับไปแล้วครับแบ่งกันกินนะครับ
เอาซ้ำกันแน่กับแบ่ง กระเป๋าใส่ทองก็ได้20 โล
มันจะเม็ด
นี่ครับ
คนละอย่างครับ
โอ้เม็ดจูน
เม็ดใหญ่ เม็ดจุนจะใหญ่ครับ
เม็ดจูนครับอันนี้นี่คนละอย่างกันเลยนะครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งอู้นี่ครับ ของแท้ครับพี่น้อง
ความแซ่บนี่คนละแบบเด้ผมว่า
โอ้ดีใจหลายครับที่บ่าวน้อยเพิ่นเอามาให้ครับ
แล้ว แต่คนมักครับ
นี่ครับเมืองแต่หน่วยครับ
เปรียบเทียบใส่กัน <laughs> คนละไส้เลยครับ
พีกันแห้ง พีกันแห้งครับพี่น้องครับ อันนี้เดลีแม่นบ่
ครับเดลีครับ
ที่ว่าตัดเอายอดมันไปขายแม่นบ่เพิ่นบ่าวน้อย
ครับ แม่นครับตัดยอด
อันนี้คือพันธุ์ที่เขาว่าแซ่บที่สุดครับ
เม็ดจูนครับ ครับคุณครับ
เขาว่าราชา
คุณครับ
นี่แนวข่อยมักแนวข่อยบ่มักดอก
น้ำนุ่มอุบลเนี่ยมักมันมักแตงโมครับแตงโมก็ได้มาเก็บหน่วยครับ
มาทานครับโอเคครับโอ้แซ่บหลายเดี๋ยวซิมให้พี่น้องเบิ่งครับ
ครับเอาไปซิมในผมเมียงผมว่าบ่ฮ้อนบ่
เดี๋ยวบ่เป็นหยังครับ
เอานี่แล้วนะครับ
เอานี่เลยนี่ครับพี่น้องในน้อยนี่ครับเนี่ย
ในผมว่า
แต่ว่าเนื้อนี่อย่าว่าบาปครับเนี่ยอย่าว่าบาปหลายแห้ง
ครับ ในผมว่าหน่อยก็ไอ้ในเดลีนะครับใน
แซ่บแซ่บ
เม็ดน้อยๆนะครับ
ไปหน่อย
เม็ดใหญ่ครับ
โอ้
มีหลายอย่างนี่เผื่อใครเดี๋ยวค่อยมาเอาอีกครับ
ป๋ามีหอดไข่ผมต้นเนี่ย
ครับแตงโมก็ได้มาเจ็ดลูกครับแตงโม
ไข่จะได้เสียวเมื่อกลับไทยได้ครับ
บ่ให้กลับได้ครับให้กินอยู่นี่ ให้กินอยู่ก่อนกลับนี่ใครนี่ครับ
แม่นบ่ครับ ผมก็เซลเล่นไปซะละโอ้แตงโมนี่ไม่บ่ครับเนี่ย
เก็บมาใหม่ๆครับเก็บอยู่สวนนี่ เก็บมาใหม่ๆเลย
บ้าหน่วยนี่สิบ่กิโลสิครับบ่าวน้อย
ก็หน่วยบ่ใหญ่ปานใดครับสวนนี้ หน่วยบ่ค่อยใหญ่ครับ
ผมสิบ่คิดฮอดบ่าวน้อยบ่บัดนี้เนาะไปไทยเนาะครับเนาะ
บ้านเฮาได้ซื้อกินได้ครับอยู่นี่บ่ได้ซื้อครับเก็บกินเอา
ครับผม ครับ บ่าวน้อยสิคิดฮอดพ่อใหญ่โชคบ่เนาะนี่เนาะ
กินฮอดกันคือเอาล่ะครับ โอ้หน่วยนี่ใหญ่ครับ
โอ้นี่ครับมีแต่ หน่วยใหญ่ๆครับโอ้10
ครับ
โลหน่วยละ 10โล
ครับเดี๋ยวค่อยไปรับชมน้ำกันข้างในมันครับเดี๋ยวผมจะเก็บของเก็บหยังเข้าไปข้างในก่อนเนาะ
ครับไปครับพี่น้องครับ
ครับไปรับชมกันข้างในมันครับผม
บ่าวน้อยครับผู้มีน้ำใจครับบ่าวน้อยครับผม
โอ้ไปได้มาแล้วครับ
ขอบคุณหลายๆครับสำหรับน้ำใจ
พอได้กินครับก่อน
ไม่อยู่ไทยก็คิดฮอดแต่บ่าวน้อยนี่แหล้วครับเนาะ
คิดฮอดกันคือเอาแหละครับ
คิดฮอดคือเก่าล่ะคิดฮอดพ่อใหญ่โชคแน่เด้อ
เดี๋ยว ผมอีก6 เดือนผมก็สิกลับเกือนแล้วครับพ่อโชค
แม่นบ่ครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ยโสพุ่นล่ะครับ
เดี๋ยวค่อยไปเรียน ไปเยี่ยมไปยามกันยโสพุ่นละ
ครับยโสธร
เดี๋ยวบ่าวโชคผ่านไปศรีสะเกษกับแวะยโสก่อนครับ
ครับแม่นครับแม่นไปได้เบิดล่ะครับเห็นได้ว่ามีรถเนาะครับเนาะ
เดี๋ยว ค่อยไปเบิ่ง ที่ทางยโสครับเดี๋ยว
แดงมานี่แดงมานี่
พาครับพาซิมเลยครับ
พาซิมตัวเอาโคกมาเนี่ยเบาวน
ครับ
โคกมาเสียบ
ไม่เดี๋ยวโอ้เนี่ย
เบาหน่อยจังหน่อยมาฐานครับสำหรับ
กิน
น้ำใจนะครับที่คนไทยเฮามีให้กันเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับ
อินทผลัมบ้าน ผมว่าอินทผลัมบ้านเฮามันหากินยากนะครับนี่ใส่มาให้
ครับ แต่ผาล่ำนี่ก็
ผมก็
ผมจะได้เอาเม็ดเอาหยังไปให้พี่ๆน้องๆเฮาคือเก่าเบิ่งครับ
พาให้พี่ๆน้องๆ
เอาแก้วมาเสิร์ฟน้ำให้ เบาหน่อยนะเรามาเมื่อยๆฮ้อนๆ
เดี๋ยวค่อยกินครับเดี๋ยวพาแตงโมซิมกัน
เอาไปใช้
คุณได้แก้วพุ่นนะขอบคุณไปทางเบาเย้านะครับขอกไก่ครับขอบคุณ
ข้าวแดงบ่แดง
ไปขอใครมันได้ครับเอาไม้เบิ่งซื้อๆเพิ่นว่า
หลายๆครับ เบาน้อย กับพา
เดี๋ยวผมเอา
ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไข่ออกก่อนไปยังผมว่า
เอาไข่ออกก่อนก็ได้เอาไปตั้งมองพุ่น
ครับ
ทั้งหลังพุ่นนะ ไข่
ปลามันรู้แดดบ่
ครับตั้งไว้ก่อนครับพี่น้องครับ
ปลาสู้พี่สู้น้องเขาเบิ่งรู้แดดบ่
แดดคนละเจ๊เย็นสั่น
บ่มี
เคาะตัวปั่นทุบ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 
โอ
โอ้้
ปาดว้าวว้าวว้าว
โอ้เปล่านะครับผมโอ้
ปาดแดงดีแท้เบาหน่อย
เพิ่นจะเก็บแล้วนี่ครับใกล้จะเก็บแล้ว
เนื้อแน่นๆปะทู ปะโถปะโถปะโถพุ่นนะ
แดงจั่วเลยครับ
ช้ำเลยครับพี่น้องครับ
งามๆครับมากินน้ำกันครับ
มา
แตงโม
ชิมแตงชิมแตง
ซิมแตงครับซิมแตงเด้อ
โอ้นี่ครับงาม แตงงามๆเลยครับพี่น้องครับ
บาวินมากินนะบาวินกินกัน
ครับผมครับ
เอาตอนหน่อยๆนะเบาหน่อย
ตอนใหญ่พอบอก
นะครับ
โอ้เจ้าผมมาคำปมดิครับผม
บ่เดี๋ยว
โอ
เอามากิน
จุ่ม้จังหน่อย
กินฮอตนี่ครับเนาะ
กันครับ เด็กนี่น้อยครับ
โอ้ขอบคุณเบาหน่อยหลายๆครับมื้อนี้ครับที่เอาของฝากมาให้ครับอินทผลัมเอาได้กลับบ้านครับผม
แดงครับ โอ้กลับได้เบิดก็ดีนะผมว่า บ้าน
เจ้ามักเจ้าก็มาคำหน่อยแท้ข่อยนี่
เฮาหากินยากครับ
ข้าใจอยากงัดเขาเบิดหน่อยเหมือนนี่
แน่
นะครับ โอ้เฮ็ดแบบเขาขายเลยครับนี่ มาบาวินกินกัน
เอาครับผมครับครับโอ้มือผมเลยไหมเอาก้อนเลยครับผม
แซ่บเนาะ
หวานนี่ด้วยครับช่วงนี้ ฮ้อนๆ
อุดมสมบูรณ์ครับผมอาหาร
แบบฮ้อนๆนะครับอากาศร้อนๆกินเย็นดีครับ เกือบล้น จึ๊บจึ๊บ นี่ครับพี่น้องมากินน้ำกันนะครับแตงโมหวานครับ
แตงมา เอาเป็นมากิน
มาบาเบน
แตงกินแตง
มากินแตงโมกันแตงโม
ครับ
สดๆจากไร่ใหม่ๆจากสวนเพิ่งมาถึงครับ
เบนเบน เบนเอาเบน ไอ้ใส่มาได้วะ
หวานครับผมว่า
ไปได้ล่ะ
หวานครับหวานหวาน
เบน
ผมก็บ่ค่อยกินปานใด
ของไอ้มันคนละแจ็ควะ
ส่วนมากก็มาเอา วันดามันกินดีวันดา
บอของไอ้มันเป็น
ครับกินน้ำกันครับพี่น้องครับ
ตัวเนี้ยบิดเป็นแจ็คเสียบ
ครับ เลยเมล็ดครับนี่
อ๋อลองใส่เบิ้งลองเทียงของตัวมันระบบเดียวกัน
เอาเปลี่ยนบ่ได้ทำเจ็
บ่มันเป็นระบบแจ็คเสียบหน้าของเขาอะตัวนี้แจ็คเสียบแต่ตัวนั้นนี่
สวยๆงามๆครับ
เป็นไอ้เขาเรียกว่าตัวแม่เตี๋ยเออ
โอ้ยแซ่เย็นมาว่าแซ่บกว่านี้ แซ่บ คุยกันจังหน่อย
วันนี้ก็ขอบคุณบ่าวน้อยหลายๆครับผม สำหรับความมีน้ำใจครับขอบคุณครับ
ครับบ่เป็นหยังครับ ไปกินฮอดกันแล้วบัดนี้กลับบ้าน
หมูฮักครับ ได้จีคิดว่าพ่อใหญ่โชคว่าดอก
โอ้แตงโมนะโอ้ยผมอื่นมากินอ่างหนาผมแล้วเว้ย เนี่ยมันใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมมาล้างมือก่อนเนี่ย
6 เดือนที่เราเหรอครับไปกันแล้วบัดนี้
เนี่ยว่าไว้อดใจว่าไว้
บ่าวน้อยกับ6 เดือนครับอีก6 เดือน อันนี้ครับ
อีก2 ปี
อีก 2 ปี เมื่อเช้าคือว่าปีเดียวเนาะ
ปีเดียวกับที่เมื่อแล้วแต่ว่าอายุมันเหลือ2 ปี
โอ้อายุงานเรือ2
อ๋อ
ปี
2 ปีกว่า
ที่อยู่แค่2 ปีก็สิไปแล้วบ่
ไปบ้าน
ไปบ้านไปพักก็ไปพักกันเลย
นี่โอ้ ว่าในแม่ว่าแต่สิอยู่อีก2 ปี
ผมเมื่อพาก็เมื่อเลยแล้ว
แย่อยู่โอ้เมื่อเลยดิครับ
โอ
โอ้ก็เดี๋ยวกินกันครับเบาวิน
้ โอ้ป้าหน่อย
ดูยากครับ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวอยู่ไสข้าวเหนียวอยู่ไส
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินกับข้าวเหนียวด้วย
เลย
อยู่ยากครับยานระเบิด
โอ้แต่เสียเย็นนี่คักเนาะผมว่าเนาะ
หวานครับผม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เอามาครับกินแตงโมกัน เอาไปเลยครับเพิ่นไปเฮ็ดงานบ่คือจังได๋ บ่ได้หยุดบ่ ถือไปแม่ถือไปก็บ่กินก็ถือไปกินน้ำก็ได้ เอาหลายอยู่ครับถือไป
เนี่ยเป็นหน่วยเนี่ย
เอาหน่วยไหมเอาหน่วยไหมเพิ่นซะเอาหน่วยไหมซะพาแล้วถือไปยาก ครับถือไปกินน้ำเลย
กับบ้าวนุ่มครับผม กะกินแล้วก็มาเอาอีก
กันอิ่มแล้วกันบ่เบิดก็มาเอาไหม
เอาไปได้บ่เป็นหยัง ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณบ่าวน้อยครับผมที่
ครับ ครับขอบคุณหลายครับ
เอาอินทผลัมแล้วก็แนวกินมาฝากเนาะครับแต่ว่าอินทผลัมนี่สิเอาให้ผมไปไทยครับผม
กลับไปไทยครับ
แกเอา
เอาไปฝากพี่ๆน้องๆครับ
อันนี้กินอยู่นี่
ก็น่าจะมันเมื่อ
เอาในเมื่อครับถ้า
กันเอาเม็ดบ่ได้ก็เอาไหนครับผม
กับเบิ่งก่อนครับว่า
เดี๋ยว
น้ำหนักกระเป๋าได้เท่าไหร่ครับถ้าน้ำหนักกระเป๋าไปได้หลายก็จะเอาเนื้อไปนำ
เดี๋ยวถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะไปแกะ
แม่น
พวกที่คัดออกผมไปแกะในให้อยู่ครับ
ครับ แต่ถ้าเป็นใน
มันจะไปได้หลายครับ
นี่จะดีที่สุดครับ
ไปได้หลาย
เพราะว่าน้ำหนักมันจะล่ำได้บ่หลายเนื้อที่เป็นลูกครับ
เนื้ออินทผลัม ก็บอกให้มันจบได้ไหมเนาะ
จะแกะเอาเต็มเม็ด
เอาไปทั้งเม็ดทั้งเอาไปทั้งเม็ดทั้งเนื้อ ครับ อาจารย์ก็ที่ จบแล้วผมว่าขอลาพี่ลาน้องนะบัดเนาะ อาจารย์ก็ผมก็จะขอลาพี่ลาน้อง ไปก่อนนะครับคลิปนี้ก็จะ บ่มีเวลาหลายครับผมก็จะได้ไปของงานตอนกลางคืนครับผม
ครับขอบคุณมาหน่อยครับ
ก็ย่านบ่มีเวลาผมมื้อนี้ผมก็เลยเฝ้ามานะครับผมมาหาบ่าวโชคก่อนย่านบ่มีเวลามาหากัน
ครับครับผมครับ โอเคครับขอบ
เอาไปกินน้ำบ่
ครับ
คุณทางนายจ้างครับที่
ครับ ใจดี
ให้แตงโมมา
ครับขอเพิ่นบ่ยากครับหัวหน้าผมขอเพิ่น
ครับ แล้วก็ให้รถบ้าวน้อยขี่มาอีกต่างหาก
ให้รถมาพร้อมครับ บอกว่าเป้านะครับเพิ่นก็ให้รถมาเลย
<laughs> ดีหลายดีหลาย
ครับ ก็บ่าวโชคปิดเนาะเอ้ยผมปิด
เอาเจ้าของช่องแล้วเนาะ
เนี่ย เออ
ครับกันสันไก
เออ
น้อยโคกกลางกับสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่มาเยี่ยมมายำบ่าวโชคเนาะ มาหาหนุ่มบนน้ำโอกาสบ่ค่อยมีโอกาสหรอกครับผม
ครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็น้อยโคกกลางก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีความสุขความเจริญครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงครับผมอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
ครับผม คลิปหน้าพ้อกันไหมครับกินแตงโมกันครับพี่น้อง หวานๆครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับผม
อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีหี่ครับผม